สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่ทั้งหมดของเรานะ ก็มีคนสั่งไปเยอะมากนะคะ ก็เหลือเท่านี้แหละอย่างที่เห็นนะคะ เรามาดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ นี่นะคะมันคืออะไรอ่ะ เราไม่รู้ชื่อมันนะ นี่นะคะเป็นบะหมี่ นุ่มๆนะคะ สโลนิดๆมีสองสีนะคะ อันนี้เป็นรูปแลบลิ้นนะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ก็เป็นสีเขียวนะคะ รูป ยิ้มยิ้ม ธรรมดาธรรมดานะคะ นุ่มๆ slow นะคะ ต่อไป อันนี้นะคะก็เป็นขนมปังเหมือนขนมปังนะคะ แก้มแดงนะคะ แก้มแดงมาก อันนี้เป็นสีเหลืองนะ สีเหลืองกับสีชมพู น่ารักมาก อันนี้หน้าตาเหมือนกันนะคะ นุ่มๆนะคะ slow นิดๆดูชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปก็คือแพนด้าค่ะ แพนด้าบันโบด้วยนะ มีโบด้วยนะ นุ่ม slow นะคะเหมือนกันนี่ค่ะ ต่อไปอันนี้ค่ะ เป็นปังแผ่นรูปไก่นะคะ นุ่มค่ะ แต่ไม่ slow นะ นุ่มๆนะ พวกนี้นะคะ 15 บาทนะคะ 15 บาทหมดเลย มีอันนี้อันเดียวคือลูกพีชนี่นะคะ น่ารักมาก อันนี้เป็นตำหนิจากโรงงานนะ เดี๋ยวเราจะบีบความ slow ให้ดูนะ slow มาก slow เหมือนลูกพีชจริงๆเลยนะคะ ลูกพีช อันนี้เป็นลูกพีชของปลอมนะคะ อันนี้เราก็ทำแพ็กเกจให้มันเหมือนผลไม้เนาะ อันนี้ 70 บาทนะคะ ถูกแล้วนะ ถ้าจะสั่งนะคะก็สั่งตาม ID Line นี้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ID Line นี้เลยนะคะ 0885809874 นะคะ สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ติดตามให้เราด้วยนะ อย่าลืมนะ บ๊ายบาย